One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีพี่น้อง พ่อแม่ทั้งหลายทั้งคุณตาคุณยายผู้ที่ฟังในวันนี้ <laughs> ลำน้อยหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะพบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะสวัสดีพี่น้องปองปายสู้ขู่สุขคนเด้อจ้า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วเสียงแจ้วแจ้วจ้อยจ้อยเมาส์มอยหอยสังกับโตโต้เทยไทยนะคะ มีเรื่องมีราวมาเว้าสู่กันฟังนะคะเดี๋ยวเรื่องอาการแม่ยากะคลิปต่อๆไปสิอัปเดตให้ฟังเนาะค่ะก็คือว่าละเนาะค่ะผู้เฒ่าเนาะเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ร่างกายก็อาจยังบ่เสถียรปานใดหลังจากหายจากโควิดโคโรนามา เมื่อคืนเพิ่นก็เว้ากับลูกชายเพิ่นอยู่ดอกค่ะเป็นชั่วโมงหมดแล้วเว้ากับแม่ก็ได้ สงสารแม่แม่ก็อยู่ผู้เดียวเนาะค่ะเดี๋ยวสิเว้าให้ฟังกันต่อๆไปเนาะค่ะ มื้อนี้มีเรื่องหยังมาเว้าสู่ฟังนะคะ ก็บ่แม่นดราม่าอีหยังเด้อค่ะแต่ว่าเว้าสู่กันฟังก็แล้วกันนะคะอธิบายชี้แจงเหตุผลแล้วกัน โตโต้ก็ไปเห็นคอมเมนต์หนึ่งนะคะ สามสี่มื้อที่แล้วพุ่นละแต่ว่าก็สิบ่โชว์ขึ้นให้พี่น้องเห็นชื่อช่องชื่อหยังเพิ่นดอกเนาะค่ะ สิอ่านสู่ฟังหน่อยหนึ่งก็สิเว้าสู่ฟังนิดหนึ่งเนาะค่ะ นึกว่าจะจะเห็นภาพวิดีโอคอยดูแลกันแฟนแก่ก็จริงแต่ดูแลกันแบบไม่ห่างเป็นครอบครัวเหมือนคลิปคนอื่นๆที่ได้ไปเห็นมา เห็นพ่อแม่ฝรั่งมาบ้านด้วยดูแลกัน พอเปิดขึ้นมามาเห็นแต่นั่งคุย หลอกลวงกันชัดๆเสียแรงและเสียเวลาที่จะจะอุตส่าห์เข้ามาติดตามวสันวาพี่น้องคะโตโตเขียนออกมานะคะแต่ว่าคอมเมนต์นั่นโตโตก็ยังไม่ได้ลบดอกค่ะ แต่ว่าเจ้าว่าเพิ่นไปเห็นคลิปใดก็บ่รู้นะคะ โตโตก็เลยบ่ลบแต่ว่าก็ได้เขียนไปดอกว่าตอบไปดอกว่าขอบคุณมากนะคะว่าสันดอก แต่ว่าแค่เข้ามาเบิงเข้ามาแย่งในคลิปใน YouTube ในช่องของโตโตเองโตโตก็ถือว่าขอบคุณหลายๆเนาะค่ะถือว่าเป็นบุญหัวแล้วที่เพิ่นเสียเวลาเวลาเข้ามาเบิงนะคะ แต่สำหรับ เอฟ ซี ที่คอยให้กำลังใจกันมาเรื่อยๆคอยเห็นชีวิตไลฟ์สไตล์การอยู่การเป็นของโตโต้ต่างๆนะคะในประเทศฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์มาก็คงจะรู้เนาะค่ะกะจักว่าสิมาหลอกกันเฮ็ดหยังล่ะเนาะค่ะบ่แม่นผีเนาะคนบ่ทันตายมาสร้างสิได้หลอกกันได้นะคะหลอกลวงกันชัดๆว่าสันว่าแต่ผีก็บ่มาหาหลอกเด้อค่ะสิหลอกเพื่อหยังนะคะเฮ็ดคลิปหนึ่งคลิปหนึ่งข่อยหลอกเจ้าข่อยก็บ่ได้เงินพอหมื่นพอแสนนะคะนอกจากทำงานทำอย่างอื่นผสมประสานกันการทำช่อง YouTube นี่ก็คือใจฮักอยากทำเห็นคนอื่นมีช่องเฮาก็ต้องมีได้เฮ็ดได้แต่ว่าเรียนรู้แต่ว่าเปลี่ยนไปแต่ว่าเข้าใจในการมาทำ YouTube กะบ่แม่นเรื่องง่ายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น YouTube เขาก็ไม่ได้เรียกเรามาทำนะคะเราเต็มใจอยากมาทำเขาเป็นบริษัทก็จริงแต่เขาก็เปิดกว้างเราต้องเข้าไปสมัครเข้าไปหาเขาเองสำหรับการทำ YouTube เขาไม่ได้มาประกาศหรือว่าเรียกตัวเราเข้ามามาทำกับฉันนะเขาก็ไม่ได้ว่าเราเต็มใจนะคะกว่าจะผ่านกฎ หนึ่งพัน คนติดตาม สี่พัน ชั่วโมงคนดูต่างๆหลากหลายรูปแบบกว่าจะเรียนรู้ตัวบทกฎกติกาต่างๆของ YouTube ก็ถือว่ายากพอสมควรนะคะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนที่เทศช่องก็เสียเข้าใจเนาะค่ะว่าง่ายว่ายากส่ำใดการทำช่อง YouTube เนาะค่ะกว่าจะหาคอนเทนต์กว่าจะคิดว่าเราจะทำอะไรแต่ละวันดึงตัวตนของเราออกมาความมั่นใจความเป็นตัวเราออกมาใส่จริตจะก้านออกมาจะทำอาหารหน้าตาอาหารจะเที่ยวจะไปเที่ยวที่ไหนต้องลงทุนแบบไหนจะขึ้นเขาลงห้วยแบบไหนจะถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอซื้อมือถือแบบไหนซื้อกล้องแบบไหนตั้งขากล้องแบบไหนตั้งไกลตั้งใกล้จะชัดจะไม่ชัดซื้อไมโครโฟนโอ้ยมันก็เป็นการลงทุนหลากหลายสิ่งหลากหลายอย่างแต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ใช่ว่าจะให้คนเขาเข้ามาแล้วมาชื่นชมเราอย่างเดียวมาคอมเมนต์ดีๆให้กำลังใจเราอย่างเดียวแต่ติเพื่อก่อนะคะก็ไม่ได้ว่ากันนะคะการติชมมันก็ติชมกันได้นะคะเหมือนคนนี่แหละค่ะถ้าคนถูกชะตาเราทำอะไรฉันก็ถูกชะตาไปหมดเห็ดปนเห็ดแก้วเห็ดก้อยเห็ดลาบเห็ดหยังกระแซบเหมือนอันคนถูกชะตาหรือว่าคนหน้าตาดีคนที่เขาแอบมักเขาด้วยยิ้มเขานั่งสั่นจังสิเขาเฮ็ดหยังมาเขาก็ถูกใจเหมิดนะคะแต่ถ้าคนที่ไม่ถูกชะตากันนะคะมึงเสียดหยังขออนุญาตนะคะมึงเสียดหยังกูก็บ่ถูกชะตามึงละบ่ถูกทาสกูซ่าว่าซั่นเห็นหน้าอีนี่กูหรอก หวนหวยกูหงุดหงิดจักเสียจังใดดีกับมันก็สิเป็นแบบนั้นนะคะหายใจก็ผิดนะคะสำหรับคนที่ไม่ถูกจริตไม่ถูกชะตาเราคนที่ถูกชะตาเราเห็นปุ๊บว้ายจะคือถูกชะตากับคนนี้ทวาจังสั่นจังสี่ขนาดเขาไม่ได้อ้าปากเขาไม่ได้ยิ้มเขาไม่ได้เห็นเห็นแค่หน้าเขาเฉยๆกะถือชะตานะคะการที่คนจะรักเราชอบเราเราก็บังคับกันไม่ได้ในส่วนนี้นะคะก็เลยเห็นคอมเมนต์นี่แหละค่ะบ่ได้หลอกลวงดอกเด้อจ้าใช้ชีวิตจริงๆอยู่ที่ฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ได้สามีมาแล้วก็สองสามคนก็คนเนเธอร์แลนด์นี่แหละค่ะก่อนที่จะมาอยู่ที่นี่ก็มาเที่ยวหลากหลายรอบแล้วค่ะก่อนที่จะตัดสินใจมาใช้ชีวิตอยู่กับแฟนกับสามีคนนี้นะคะก็หกปีได้แล้วค่ะมาอยู่กับสามีคนนี้ก็แต่งงานก็จดทะเบียนสมรสกับแฟนไปเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างก็มอบให้เขาไปเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะอันนี้ก็คือมาอธิบายสู้ฟังว่าได้หลอกได้ลวงนะคะใส่ชีวิตอยู่เมืองนอกอีหลีสามีเป็นคนมีอายุคนสูงอายุอีหลีปีหน้าเพื่อกสิเหตุงานอีกน้อยหนึ่งเดี๋ยวก็เกษียณแล้วค่ะสำหรับโตโตเองนะคะได้สามีเกิดก่อนกะยี่สิบปีพอดีนะคะนี่แหละค่ะหนังหน้าก็เป็นแบบนี้แหละค่ะบ่สวยแต่ว่าอาจสิกินอร่อยก็เลยได้ผัวฝรั่งนะคะไม่ได้ง่ายแต่ก็ได้ไม่ยากไม่ได้มั่วแต่ก็อาจจะทั่วถึงหน่อยนึงว่าสันวาเนาะค่ะนี่แหละค่ะโตตนที่แท้จริงของโตโตเองนะคะสำหรับการถ่ายคลิปถ้าจะถ่ายติดแฟนก็ต้องขออนุญาตเขาก่อนถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอถ่ายภาพอะไรต่างๆที่จะมาลงในช่อง YouTube เราก็ต้องขออนุญาตคนนั้นๆก่อนเพราะว่ากฎกติกาของ YouTube ก็มีขึ้นมาถ้าเราไปถ่ายหน้าคนอื่นคนที่เราไม่รู้จักจริงๆคนที่เราจะอธิบายไม่ได้ว่าคือเขาเป็นใครถ่ายหน้าชัดๆติดออกมาในช่องในคลิปของเรามันก็เป็นกฎดีไม่ดีก็อาจจะเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์สิทธิส่วนบุคคลด้วยนะคะบางคลิปโตโต้ได้มานั่งคุยก็คือว่าเราไม่สามารถไปถ่ายทุกสิ่งทุกอย่างได้จะเรื่องเรื่องพ่อปู่นอนป่วยเรื่องแม่ย่าไม่สบายเรื่องนู้นเรื่องนี้ปกติเขาดีๆเขาก็ไม่อยากจะเข้ากล้องกับเราแต่ถ้าเขายอมเข้าทำไมเราจะไม่ถ่ายอย่างไปบ้านพ่อปู่แม่ย่าโตโต้ก็ถ่ายเท่าที่ถ่ายได้ถ่ายสัตว์ศาสตร์ไปจะโดนเขาบ้างไม่บ้างเพราะว่าความเกรงใจก็เป็นสมบัติของผู้ดีและเราก็มีมารยาทเราถูกเรียนรู้เราก็มีอะไรนะคะเราเรียนมาเรารู้มาเรา รู้บทกฎกติกาการอยู่กับสังคมนะคะยิ่งฝรั่งความเป็นส่วนตัวของเขายิ่งสูงมากนะคะเป็นบางคนแต่ถ้าคนอื่นๆช่องอื่นหลากหลายช่องเป็นล้านๆช่องที่พ่อแม่ลูกลูกสะใภ้อะไรเขาได้เข้ากล้องด้วยก็ถือว่าเป็นบุญของเขานะคะดีใจกับเขาเขาทำคลิปทำอะไรเฮฮาปาร์ตี้ดูแลคนนู้นคนนี้ทำกับข้าวให้พ่อปู่แม่ย่ากินพาลูกไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่อย่างโตโต้เองก็ไม่มีลูกเนาะค่ะพ่อปู่แม่ย่าก็อยู่เมืองไกลนะคะขับรถไปก็ สองสาม ชั่วโมงกว่าจะไปถึงบ้านพ่อปู่แม่ย่านะคะถ้าอยู่ใกล้เราก็ได้ไปหาเรื่อยๆโตโต้ก็จะได้ทำคลิปเกี่ยวกับเขาเรื่อยๆ และก็นะคะก็ไม่ได้ว่านะคะช่องไหนที่ดีมีสาระที่ถูกจริตจากก้านของเรานะคะเราก็เป็นคนดูเรามีความเป็นอิสระถ้าเราไม่ชอบช่องนั้นช่องนี้เราก็เลื่อนผ่านไปเราก็ไปดูช่องที่เราถูกจริตจากก้านเพราะว่าช่อง YouTube ก็มีเป็นล้านล้านช่องให้เราเลือกถ้าอยากได้สาระดีๆมีประโยชน์ก็ช่องเรื่องสาระน่ารู้อะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะคะใครชอบเที่ยวก็ดูช่องเที่ยวไปใครชอบช่องโตโต้เมาส์มอยหอยสังก็ฝากอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจน้อยๆของทุกคนรักน้อยๆให้รักกันนานๆดูกันไปเรื่อยๆมีเรื่องราวต่างๆมีเรื่องเกี่ยวกับชีวิตถ้าได้เที่ยวตรงไหนไปเมืองไทยไปเมืองนอกไปประเทศไหนในฮอลแลนด์จุดไหนที่ได้ก้าวขาไปเดินไปเห็นที่สวยๆงามๆก็ถ่ายมาให้กันดูสลับปรับเปลี่ยนไปด้วยก็ไม่ได้ว่าจะโตโต้จะมานั่งคุยแต่ในบ้านอย่างเดียวนะคะสำหรับคนที่เข้ามาติดตามใหม่ก็ไล่ดูเลยค่ะโตโต้ผสมประสานทุกอย่างนะคะในช่องนี้ไม่ใช่ว่ามานั่งเทอเลอเมื่อใดเมื่อใดมันก็มานั่งเคอเมื่ออยู่นี่บ่ได้ลงทุนนี้ยังมานั่งแหกปากเงียบเงียบเงียบสู้คนฟังหรือซื่อว่าซั่นกับว่าแม่นนะคะต้องมีเรื่องเล่าต้องเป็นเรื่องจริงจังมาเว้านะคะบ่ได้หลอกบ่ได้ลวงนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นขึ้นมาแล้วเว้าออกไปกับคือเรื่องจริงนะคะบ่มีเรื่องกับบ่ได้เว้าถ้าการหลอกลวงกันน่ะยังไงมันก็อยู่ไม่นานของจริงน่ะมันอยู่ได้นานถ้าของหลอกของต้มตุ๋นจะมาหลอกลวงกันนะคะเพื่อเอายอดไลค์เพื่อเอายอดคนดูนู่นนี่นั่นรายได้แต่ละเดือนของ YouTube กะลู่ๆกันอยู่เนาะค่ะอย่าใส่อธิบายครับจนหล่อนจนแหลกครับเนาะค่ะถ้าคลิปไหน popular คนดูเยอะหลักหมื่นหลักอะไรขึ้นมันก็เห็นเงินอยู่เนาะค่ะถ้าคนดูน้อยคนดูอะไรไปเดือนหนึ่งกับอะไรค่าปลาทูปลาแดกนะคะแต่ว่าก็เฮ็ดเสริมเฮ็ดเติมกันไปเพราะว่าเฮามักนะคะเฮาอยากทำเฮาอยากมีช่องเป็นของเจ้าของ แต่ก่อนที่ไม่ได้ทำ YouTube ตัวเองก็ชอบไปดูช่องคนนู้นช่องคนนี้ช่องคนนั้นไปแต่แรกก็ เรียนรู้ไปด้วยผสมประสานก็คิดว่ามันจะทำง่ายไปไปมาก็ไม่ได้ง่ายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ไม่พ้น ความพยายามของเรานะคะมันไม่มีอะไรง่ายออกมาตั้งแต่อ่อนแต่ออกนะคะกว่าเราจะ นอนเปลก้าวขาเดินได้หัดพูดหัดเขียนหัดอะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ฝึกได้ นะคะ นี่แหละค่ะก็เลยมาเหมือน ตอบคอมเมนต์นี้ด้วยแล้วก็อธิบายขยายความหน่อยหนึ่งนะคะก็ไม่ได้โกรธนะคะพี่น้องค่ะไม่ได้โกรธแต่เครียดนะคะโกรธกันไปสร้างกันไปก็แค่นั้นนะคะจากมือใดมือหนึ่งก็ต้องล้มหายตายจากไปจากกันหักกันไว้ดีกว่าสร้างกันนะคะมองโลกในแง่ดีให้ห้าปาตีให้ชีวิตมีความสุขโรคระบาดก็แห้งหลายๆจากว่าสิตายวันตายพุ่งกันกับบ่รู้แต่ว่าจังใดก็ดูแลสุขภาพร่างกายเจ้าของนะคะดูแลตัวเองรักษาตัวรอดเป็นยอดดีคนอื่นไม่ดีไม่แข็งแรงไม่ดูแลเราก็ดูแลตัวเองรักตัวเองนะคะทุกคนค่ะ นี่ล่ะค่ะ บ่ได้หลอกลวงเด้อค่ะ ถ้าเป็นจังหวะสิถ่ายทำผู้นั้นผู้นี้ถ่ายแฟนถ่ายใครถ่ายอะไรต่างๆได้เราก็ถ่ายถ้าถ่ายไม่ได้โตโต้ก็ต้องมานั่งอธิบายขยายความนั่งพูดให้ฟังนะคะหลากหลายเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นงานศพพ่อปู่เองความสำคัญความจำเป็นมันถ่ายไม่ได้ถ้ามันถ่ายได้ก็ถ่ายเราก็มีมารยาทเราเป็นลูกสะใภ้คนงาม เราเป็นลูกสะใภ้สาวไทยคนเดียวเราจะไปเดินถ่ายแต่อะไรก็ไม่ได้มันหน้าสิ่วหน้าขวานเราก็ต้องมีมารยาทนะคะพ่อแม่เขาเสียเราจะไปถ่ายคลิปมาลงให้ชาวบ้านเขาดูนู่นนี่นั่นตลอดมันก็ไม่ใช่นะคะ นี่แหละค่ะ ไม่ได้หลอกลวงกันหรอกค่ะช่องก็ช่องตัวเองจริงๆอยู่เมืองนอกจริงๆนะคะ ไปที่ไหนก็จะถ่ายให้กันดูยังไงก็ขอบคุณทุกทุกกำลังใจนะคะที่ส่งเข้ามาไม่ว่าจะเป็นตอนพ่อปู่ป่วยพ่อปู่เสียหรือว่าตอนไหนก็แล้วแต่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนแต่ส่วนมากโตโต้ก็มีแต่ เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะเข้าใจนะคะให้กำลังใจนะคะคอมเมนต์ที่ไม่ดีนู่นนี่นั่นเราก็อ่านไปผ่านไปก็มีนะคะเก็บมาคิดบ้างเพื่อปรับปรุงก็มีนะคะไม่ได้โกรธได้เคืองนะคะคลิปนี้ก็มาพูดเรื่องราวนี้แหละค่ะสู่กันฟังนะคะยังไงก็ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆด้วยจ้าเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนค่ะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้าบ๊ายบายค่ะ